สวัสดีครับ ผมนักศึกษาเภสัชศาสตร์ เมทัศน์ รุ่งวิชานิวัฒน์ฝึกปฏิบัติงานอยู่ที่ศูนย์ข้อมูลยา โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี และตอนนี้คุณกำลังรับฟังยา to You Podcast สาระด้านยาดีๆ เรามีให้คุณครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการเกิด Extravasation จากยาที่ไม่ใช่ยาเคมีบำบัด ซึ่งใน EP นี้ผมก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการจัดการและการป้องกันปัญหา ซึ่งจะต้องทำยังไงเรามาฟังกันนะครับ เมื่อเกิดการ Extravasation นะครับ ขั้นตอนแรกที่เราจะต้องทำก็คือหยุดการ infusion โดยทันที แต่ว่าอย่าเพิ่งถอนเข็มออกนะครับ ข้อที่ 2 พยายามดูดยากลับออกมาให้ได้มากที่สุด ระวังกดโดนบริเวณที่คิดว่าเกิด Extravasation ครับ ข้อที่ 3 ทำสัญลักษณ์บริเวณที่ฉีดและถ่ายรูปเอาไว้ ข้อที่ 4 ทำการถอนเข็มออกครับ ข้อที่ 5 แจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็จดบันทึกไว้ ข้อที่ 6 ให้ยาบรรเทาปวดในกรณีที่ต้องใช้นะครับ ต่อไปเป็นข้อที่ 7 นะครับ ให้ทำการประคบเย็นหรือประคบร้อนตามชนิดของยา โดยมีวิธีการดังนี้ การประคบเย็นให้ใช้โคแพ็คประคบบริเวณที่เป็นเวลา 20 นาทีจำนวน 4 ครั้งต่อวัน เป็นเวลา 1-2 วันครับ ความเย็นจะทำให้หลอดเลือดเกิดการหดตัว ลดการแพร่กระจายของยาไปสู่บริเวณอื่น สำหรับการประคบร้อนให้ใช้ hot pack ประคบบริเวณที่เป็นเวลา 20 นาทีจำนวน 4 ครั้งต่อวัน เป็นเวลา 1-2 วันเช่นกันครับ การประคบร้อนจะช่วยในการขยายหลอดเลือดดำและช่วยลดความเข้มข้นของยา โดยการเพิ่ม blood flow และจะทำให้ลดอาการปวดและบวมบริเวณดังกล่าวด้วยครับ ข้อ 8 ครับ ติดตามประเมินผลการรักษาภายใน 24 ชั่วโมง แต่ในกรณีที่พบว่า Extravasation มีความรุนแรง คือมีอาการปวดบวมแดงนานกว่า 72 ชั่วโมงแล้ว อาจปรึกษาศัลยแพทย์เพื่อพิจารณาในการตัดเนื้อเยื่อที่ถูกทำลายออกไปครับ ข้อ 9 ครับ กรณีที่พบว่าผู้ป่วยมีเกล็ดเลือดลดลง และมีการแข็งตัวของเลือดผิดปกติ ให้รีบแจ้งแพทย์ทันที สำหรับตัวอย่างยาที่ต้องใช้การประคบเย็นที่พบได้บ่อยนะครับ ได้แก่อะมิโอดาโลน อะไซโคเวีย แอมโฟเทอริซิน และโพแทสเซียมคลอไรด์ครับ และตัวอย่างยาที่ต้องใช้การประคบร้อนที่พบได้บ่อยได้แก่ นอร์อีพิเนฟริน โดบูตามีน โดปามีน ไฮเปอร์โทนิกโซเดียมคลอไรด์ TPN ฟีนิตอย โซเดียมไบคาร์บอเนต และแคลเซียมกลูโคเนตครับ เมื่อประเมินแล้วพบว่าผู้ป่วยมีอาการปวด ก็อาจพิจารณาในการให้ยาแก้ปวดจากการเกิด Extravasation ได้ดังนี้ครับ กรณีที่เป็นผู้ใหญ่สามารถให้ไอบูโพรเฟน 400 มิลลิกรัม รับประทานทุก 8 ชั่วโมง แต่ในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการปวดรุนแรง อาจสามารถพิจารณาในการให้ Weak Opioid Analgesic ได้ เช่น ทรามาดอล รับประทานทุก 8 ชั่วโมงเป็นต้นครับ ซึ่งเป็นทางเลือกสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะไตบกพร่อง เกล็ดเลือดต่ำ และมีปัญหา GI bleeding ที่ควรหลีกเลี่ยงการใช้ยาในกลุ่ม NSAID นั่นเองครับ กรณีที่เป็นเด็กครับ ก็จะใช้พาราเซตามอลขนาด 10-15 มิลลิกรัม per กิโล per dose ทุก 4-6 ชั่วโมง ไม่เกิน 5 ครั้งใน 24 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าอาจจะใช้ไอบูโปรเฟนขนาด 4-10 มิลลิกรัม per กิโล per dose ทุก 6 ชั่วโมงได้ครับ สำหรับยากลุ่มที่เป็น vasopressor ได้แก่อะดรีนาลีน โดปามีน โดบูตามีน นอร์อะดรีนาลีน วาโซเพรสซิน และพรอสตาแกลนดิน เมื่อเกิด extravasation นะครับ สามารถใช้ antidote ในการต้านพิษได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องป้องกันไม่ให้เกิด extravasation ขึ้นตั้งแต่แรก ซึ่งจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุด ซึ่งการป้องกันการเกิด extravasation มีหลายวิธีการดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 ควรฉีดยาที่เป็น vesicant drug ผ่านทางหลอดเลือดดำขนาดใหญ่อย่างช้าๆ ข้อที่ 2 กรณีที่ต้องฉีดยาหลายตัวร่วมกัน ให้ฉีดยาที่เป็น vesicant drug เป็นอันดับแรกครับ ข้อที่ 3 กรณีที่ยาทุกตัวเป็น vesicant drug ให้ฉีดยาที่มีปริมาตรสารละลายเจือจางน้อยที่สุดเป็นอันดับแรก และฉีด 0.9% โซเดียมคลอไรด์ปริมาตร 25-50 ซีซี หลังให้ยาแต่ละรายการครับ ข้อที่ 4 ผู้ที่ฉีดยาควรฝึกฝนจนมีทักษะที่ดีในการฉีดยาครับ ข้อที่ 5 เฝ้าระวัง ติดตาม และประเมินตำแหน่งเส้นเลือดที่ฉีดยาทุกเวร และพิจารณาเปลี่ยนตำแหน่งฉีดยาเมื่อสงสัยว่าจะเกิด extravasation ครับ ข้อที่ 6 ครับ พยาบาลต้องสื่อสารกับผู้ป่วยในเรื่องของอาการปวดบริเวณที่ฉีดทุกครั้ง เมื่อบริหารยาที่ทำให้เกิด extravasation ได้ โดยอาจสอบถามอาการปวดหรืออาการระคายเคืองบริเวณที่ได้รับยาหลังการบริหารยาดังกล่าวนะครับ ข้อสุดท้ายข้อที่ 7 ครับ ควรให้ข้อมูลเกี่ยวกับภาวะที่อาจจะเกิดขึ้น เพื่อให้ผู้ป่วยและญาติมีส่วนร่วมในการติดตาม และแจ้งให้พยาบาลทราบเมื่อเริ่มมีความผิดปกติเกิดขึ้นครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ ซึ่งผมได้พูดถึงเรื่องของการจัดการเบื้องต้น และวิธีการป้องกัน extravasation จากยาที่ไม่ใช่ยาเคมีบำบัดนะครับ ซึ่ง EP ต่อไปจะเป็น EP สุดท้าย ผมจะพูดถึงเรื่องของการจัดการ extravasation จากยาที่พบได้บ่อย ได้แก่ norepinephrine อะดรีนาลีน โดปามีนครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้รับข่าวสารด้านยาอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ใน Ya2U Podcast สาระด้านยาดีๆ เรามีให้คุณ ขอบคุณครับ